ก็ได้แต่แอบแอบหวังใจไว้เธอโสดหวังใจไว้
โอ้คุณแฟนดูสิเนี่ยอยู่บ้านตัวเองแท้ๆแต่ต้องมาย่องเบาทำอย่างกับจะมายกเขาบ้านคนอื่นอย่างนั้นแหละ
ก็คุณแฟนไม่ยอมให้คุณแฟนมาหาตอนกลางวันเองนี่ครับ
ก็เลยต้องแอบมาหาตอนเที่ยงคืนแบบนี้เหรอ
ไม่เจอกันตั้ง18 ชั่วโมงคุณแฟนรู้ไหมครับว่าคุณแฟนเนี่ย คิดถึงใจจะขาดเลยนะครับ
บ้า เจ็บหรือเปล่าอ่ะ
ไม่เจ็บครับมือหนักนะเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นเรารีบขึ้นไปข้างบนกันดีกว่าไปเดี๋ยวมีใครไปเห็นเข้า
โอ้ยดึกป่านนี้แล้วไม่มีใครเห็นแล้วครับ
เอานารีบไปดีกว่า
โอเคครับไป
เข้าไปเร็ว
ว้าย ใครวะเนี่ย คุณทิพย์ มาทำอะไรมืดๆน่ะ ทำไมไม่ยอมเปิดไฟล่ะคะ เดินละเมอ ยังเดินจงกรมเลยโอ้ยนิพพานแน่ๆสาธุโถแม่คุณ สุชาติ สุชาติ มา ไม่มีอะไรปลอดภัยละเมอรีบไปได้แล้วเดี๋ยวฝนฟ้าจะตกนะน้อง ก่อนจะไปขอสักดอกสิ ชื่นใจเหลือเกินไปเร็วๆเข้าเดี๋ยวพี่ไปส่งเร็ว เร็ว
นาลำไยทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยแอบเอาผู้ชายเข้ามาในบ้านอีกแล้วคอยดูนะจะต้องโดนที่
คุณแฟนครับไปเลยครับ
ไป ไปเถอะคุณแฟนรีบขึ้นไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวมีใครมาเห็นเข้าแล้วตามขึ้นมานะ น้าลำไยนี่จริงๆเลยนะพาแฟนเข้ามาพลอดรักในบ้านเดี๋ยวคอยดูนะคุณแฟนจะคิดค่าเช่าเป็นรายวันเลย
คุณแฟนครับ จะโกรธแกไปเลยครับใครๆเขาแอบพาแฟนเข้าบ้านตอนดึกทั้งนั้นแหละ ดูเราสิครับ
คุณแฟนน่ะคุณแฟนบอกว่าอยากเจอคุณแฟนแล้วเราเจอกันเราจะทำอะไรกันดีล่ะ
แล้วแต่คุณแฟนนะครับขอแค่เราได้ทำด้วยกัน ผมชอบหมด
คุณแฟน พูดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
แฟน ผมไม่ได้หมายถึงเรื่องอย่างว่านะครับ ผมเป็นสุภาพบุรุษครับไม่ล่วงเกินคุณแฟนอยู่แล้ว ครับ ผมว่าเรามาหากิจกรรมอะไรที่มันสร้างสรรค์ทำกันดีไหมครับ
คุณแฟนไปไหนล่ะ
แฟนก็เป็นหนอนหนังสือเหมือนกันเหรอครับเนี่ย
เอ่อ
นี่ดีกว่า เสน่ห์ร้อนซ่อนสวัสด
<laughs> ก็อ่านเล่นๆเนี่ยแก้เบื่อไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่หรอก
งั้นเรามาอ่านด้วยกันไหมครับ
ฮะ
ผลัดกันอ่านคนละย่อหน้าจะได้มีกิจกรรมทำร่วมกัน
<laughs>
ดีไหมครับ
อือฮะ
งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มจากหน้าที่คั่นไว้เลยนะครับ
อือฮึ
เขาอุ้มเธอวางลงบนเตียง แล้วประทับริมฝีปากลงบนหน้าผาก แก้ม และแล้วริมฝีปากของเขาและเธอก็ประกบกัน มือของเขา เค้นคลึง ลงบนเนินเนื้ออวบอิ่มของเธอ
เธอรู้สึก วูบไหว สั่นสะท้านไปทั้งตัว จนร่างของเธอสั่นระริกและแอ่นรับ <laughs> มือของเขาไม่หยุดอยู่แค่นั้น แต่ลมไหลลงต่ำไปเรื่อยๆจนเธอเผลอครางออกมาเบาๆ
คุณแฟนครับ ผมว่า เราเปลี่ยนเรื่องกันดีไหมครับ
ไม่อ่ะอ่านต่อ
อ่านต่อ เธอเอามือค่อยๆคล้องคอชายหนุ่ม แล้ว โน้มมากอดแนบแน่น เหมือนอยากจะประสานเป็นร่างเดียวกันกับเขา และแล้ว เธอก็ออกแรง พลิกตัว
อ่านต่อสิ
อ่านต่อ ชายหนุ่มสลับมาอยู่ข้างล่าง มองเธอด้วยสายตาที่เหมือนจะบอกว่า คืนนี้ผมยอมเป็นทาสคุณ หญิงสาวอ่านสายตาของเขาออก เธอจัดการฉีกเสื้อของเขาโอ้ยคุณแฟน แล้วเธอก็
นี่ ฉันอ่านบทนี้ไปเป็นร้อยรอบแล้ว
ครับ
ฉันแสดงให้ดูเลยก็แล้วกัน
แสดงเลยโอ้โหคุณแฟนโอ้
<laughs>
ที่ คืนนี้ฝนตก นอนห่ม ผ้าด้วยนะ เงี่ยว เอาใหม่ ที่ ฝนตกแล้ว อย่าลืมปิดหน้าต่างด้วย นะ จะดีไหมอะ โอ้ย
คุณไทยคะแต๋วเองค่ะ
มีอะไรแต๋ว
คือ แต๋วได้ยินเสียงผู้ชายในห้องคุณทิพย์อะค่ะ
อะไรนะ ผู้ชายในห้องพี่ทิพย์
ใช่ค่ะคือแต๋วจะมาปรึกษาเรื่องบัญชีกับคุณทิพย์อะค่ะแต่ว่าได้ยินเสียงผู้ชายในนั้นแต๋วเลยไม่กล้าเคาะอะค่ะไม่รู้ว่าจะเป็นผู้ร้ายหรือว่า จะเป็นอย่างอื่นนะคะ
พี่ทิพย์ พี่ทิพย์ พี่ทิพย์คะ พี่ทิพย์
สิ่งนี้ มันอะไรกันครับเนี่ย
พี่ทิพย์
เฮ้ยคุณแฟน ทำไงครับ ใต้เตียงใต้เตียงครับเคยดูในละครมาโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
พี่ทิพย์คะ
โอ๊ย โอ๊ย
พี่ทิพย์
ใต้เตียง นี่
แต๋ว ช่วยกันพังประตูเร็ว
พังเหรอคะ
ใช่ 1 2 3 1 2 3
เดี๋ยวค่ะเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นคะ
ดาลำไยคะช่วยกันพังประตูเร็วค่ะ
เดี๋ยวเอาคุณทิพย์เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นกับคุณทิพย์อะ
เอานะคะ 1 2 3
เอาค่ะ คุณทิพย์คะ
1 2 3
เดี๋ยวแต่มันนูนนะสิ
มันนูน
ออกมา
ทำไงออกไหม
ก่อนออกมาก่อน
ไปไหนอะคุณแอน
มาอยู่ในนี้นะ
โอเคครับ
นั่งลงนั่งลง
คุณทิพย์ คุณทิพย์คุณทิพย์
พี่ทิพย์
ในวาน
แซ่บ
ตายแล้ว พี่กับวาน เราแอบคบกันมาสักพักแล้วล่ะ
แล้วทำไมพี่ถึงไม่บอกไทยอะคะ
ก็แล้วพี่จะบอกไทยยังไงอ่ะก็พี่เป็นคนออกกฎห้ามทุกคนมีแฟน แล้วพี่ก็เป็นคนฝ่าฝืนกฎนั่นซะเองอ่ะ
ก็ใช่นะสิคะพี่ทิพย์ แล้วจู่ๆพี่ทิพย์มีแฟนได้ไงอะ นี่ไม่ได้แค่มีแฟนนะคะพี่ทิพย์ยังแอบพาแฟนพี่ทิพย์เข้ามา บะบะโอบะบะในบ้านอีกอะ
พี่ผิดเองที่พี่ห้ามใจไม่ให้เหงาไม่ได้พี่ห้ามใจไม่ให้รักเขาไม่ได้อะ พี่ก็อยากให้ไทยเห็นใจพี่บ้างนะ พี่40กว่าแล้วนะที่ผ่านมาทั้งชีวิตคือพี่ทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อดูแลคนอื่นมาโดยตลอดอะพี่โคตรเหงาพี่โคตรเหนื่อยนะไทย แล้วพอวันหนึ่งที่พี่ได้เจอคนดีๆคนที่เขาจริงใจแบบวาน พี่อยู่กับเขาแล้วพี่รู้สึกดีพี่มีความสุขอะพี่ก็ไม่อยากเสียเขาไปเพราะพี่ไม่รู้ว่าชีวิตนี้ถ้าพี่เสียเขาไปแล้วพี่จะเจอคนดีๆแบบเขาอีกหรือเปล่าอะ
แล้วพี่ทิพย์จะบอกไทยเมื่อไหร่คะเนี่ย
ก็บอกตอนที่ไทยมีความรักบ้างแล้วนะ
แล้วไทยจะกล้ามีได้ยังไงในเมื่อพี่ประกาศห้ามขนาดนั้นน่ะ ถ้าไทยมีไทยก็กลัวพี่จะโกรธ แล้วไงคะไทยก็กลายเป็นคนเดียวที่ไม่มีสิทธิ์มีความรักต้องเป็นคนคิดมากแล้วก็เคร่งครัดกับไอ้กฎที่ตระกูลเราห้ามมีผัวเนี่ย น้องพรก็มีไปแล้วแล้วนี่พี่ทิพย์ก็มาแอบมีอีกอะจนไทยต้อง ช่างมันเถอะค่ะ
ไทย พี่ขอโทษนะ ขอโทษจริงๆอะ
ไทยดีใจนะคะที่เห็นพี่มีความสุขอะ แต่ไทยน้อยใจค่ะที่มีอะไรพี่ทิพย์ไม่คุยกับไทยตรงๆไทยคิดว่าเราคุยกันได้ทุกเรื่องซะอีก
ไทยเองก็ไม่ได้บอกพี่ทุกเรื่องไหม พี่รู้นะว่าไทยแอบมีชุดแซ่บๆออกไปข้างนอกตอนกลางคืนน่ะแถมยังมีหน้ากากด้วยอ่ะ
นี่ พี่ทิพย์แอบค้นห้องไทยเหรอคะ
เปล่าไม่ได้ค้น แต่ถ้าค้นก็คงเจอโซ่แส้กุญแจมือแล้วมั้ง
พี่ทิพย์ จะเอาอย่างนี้ใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นต่อไปนี้จะไม่มีกฎอะไรที่ไทยต้องเคารพอีกแล้วค่ะ
เอ้าไทย จะพูดทำไมเนี่ย พูดให้มันเป็นเรื่อง
แล้วถ้าเกิดว่าจริงจังกันขึ้นมาเนี่ยจนถึงขั้นแต่งงานแบบนี้ไม่ต้องย้ายออกไปอยู่กับแฟนกันเหรอคะ
เขาแอบจูบกันใต้ราวผ้า
ฮะ
ก็ได้แต่แอบแอบหวังใจไว้เธอโสดหวังใจไว้เธอโสด ต้องมีสักที